สวัสดีครับ ผมนายอภินันท์นนท์สิรินะครับผมวันนี้ผมจะมาทำสื่อการเรียนการสอนวิชาเครื่องรับโทรทัศน์นะครับผมในหัวข้อเรื่อง การบังคับการสแกนแนวนอนนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม
อ่านะครับมาดูการบังคับการสแกนแนวนอน การบังคับทางแนวนอนหรือภาค horizontal จะประกอบด้วยภาคต่างๆนะครับ โดยเริ่มต้นจากสัญญาณ Hall Sync เป็นสัญญาณจากสถานีส่งเพื่อมาควบคุมการทำงานของ Hall Oscillator ในส่วนนี้จะมีวงจร เอ เอฟ ซี ซึ่งจะนำสัญญาณย้อนกลับจาก Flyback มาเปรียบเทียบกับสัญญาณ Hall Sync เพื่อหาข้อมูลถูกต้องหรือผิดพลาด ไปสั่งให้ Hall Oscillator ทำงานให้ถูกต้องตลอดเวลา อ่านะครับ มาดู Hall Oscillator นะครับ จะสร้างรูปสัญญาณฟันเลื่อย ความถี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ สัญญาณนี้จะถูกควบคุมด้วยสัญญาณจากฟันเลื่อย เอ ซี พี เพื่อให้ความถี่ถูกต้องตลอดเวลา อ่ามาดูภาคต่อไปกันเลยนะครับ ภาค horizontal drive นะครับ จะนำสัญญาณรูปฟันเลื่อยจาก Oscillator มาขยายกำลังขับ เพื่อให้มีขนาดของรูปสัญญาณตามต้องการครับผม Hall Output Transformer Hall Output Transformer หรือเรียกว่า Flyback จะนำเอาสัญญาณรูปฟันเลื่อยมาดำเนินการทำให้เกิดแรงไฟหลายระดับ เช่น High Volt Low Volt และ Boost Voltage มาถึงอันสุดท้ายนะครับ Horizontal Yoke จะนำเอาสัญญาณรูปฟันเลื่อยที่ได้มาจาก Flyback นำมาดำเนินการบังคับสแกนในแนวนอนครับผม สำหรับสื่อการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ